อีกองค์หนึ่งซึ่งเป็นองค์สุดท้ายนะครับ ซึ่งอยากจะให้บรรดาญาติธรรมทั้งหลายที่เข้ามารับชมกันเนี่ย ให้มีความเข้าใจมากขึ้นเห็นไหมครับ ถ้าเรามาดู ร่องรอยของฐานบัวนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่ามี เวลาปั๊มออกมาก็จะมีส่วนเกินนะครับ นั้นก็แสดงให้เห็นว่าเวลา ปั๊มไปสักระยะหนึ่งก็อาจจะทำให้ มีอะไรเข้าไปอุด ใน ช่วงระหว่างกลางนะครับก็ทำให้มีเนื้อเกินขึ้นมาแต่ไม่ใช่จะ เป็นทั้งหมดของเหรียญที่มีจำนวนถึง ห้าพัน เหรียญนะครับอาจจะมีบางเหรียญที่ มีส่วนที่ทำให้เกิดแบบนี้ขึ้นมาให้เราเห็นได้นะครับแต่โดยส่วนใหญ่ก็คือเรามาดูที่โครงหน้าของหลวงปู่ทวดนะครับก็คือจะให้ดู ว่ามีลักษณะของโครงหน้าที่ค่อนข้างจะ เหมือนเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร มากนักนะครับอย่างสระอีก็เหมือนกันนะครับก็เป็นการ แกะขึ้นมานะครับไม่ได้มาจดกับตัว ตัวหางสระอีไม่ได้จดกับตัวสระอีหางสระอีไม่ได้จดกับตัวสระตัว ตัวของสระอีนะครับ นั่นก็เป็นส่วนที่อยากจะให้บรรดาญาติธรรมที่เข้ามารับชมกันนี่ ให้เข้าใจในในเบื้องต้นก่อน เราจะไปเทียบกับเหรียญที่สร้าง จำนวนสองร้อย องค์สามร้อยองค์หรือพันองค์หรือ สามพัน องค์ไม่ได้นะครับ ถ้าเหรียญสร้างถึง ห้าพัน องค์ ในยุคนั้นๆเนี่ยย่อมมีการเพี้ยนไปบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่บางคนก็คือพอได้เหรียญนี้มาอ่าก็ นำมาดูเลยเป็นตัวอย่างหรือว่าจะต้องมีเนื้อเกินอยู่ในช่องของ อ่าฐานบัวนะครับบางคนก็เอาได้มาหนึ่งเหรียญก็เอามา ชี้ตำหนิว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเรามีหลายๆเหรียญเราจะพบว่า มีโอกาสที่จะมีเพี้ยน ที่แตกต่างกันบ้างนะครับตามความชำรุดของ เวลาเราปั๊ม เหรียญเป็นจำนวนมากๆนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่อยากจะนำมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน แล้วเรามาดูด้านหลังนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า ด้านหลังของ สภาพของเหรียญนะครับ แต่ก็แสดงให้เห็นว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ มีการ ปั๊มในช่วงของท้ายๆแล้วนะครับมีการขัดแต่ง อาจะเห็นได้ว่าตรงขอบตาด้านล่างเห็นไหมครับก็จะไม่เหมือนเดิมแล้ว ลักษณะของตาก็จะไม่เหมือนเดิมขอบตาไม่เหมือนเดิมนะครับ นี่ให้ให้เราได้เห็นชัดเจนว่า เหรียญถ้ามีการ ปั๊มจำนวนเยอะในช่วง สมัยพศสองพันห้าร้อยก็จะมีลักษณะของความเพี้ยนไม่ว่าจะเป็นลูกตาไม่ว่าจะเป็น ขอบตาด้านล่างนะครับ ก็จะมีการ แต่งใหม่นะครับ ในเมื่อบล็อกเกิดการชำรุดนะครับก็จะมีการแต่งใหม่เห็นไหมริมฝีปากนะครับก็จะมีการแต่งใหม่ที่มีเส้นใหญ่กว่าเดิมขึ้นมานะครับมีการขัดมีการแต่งขึ้นมาใหม่ แต่สิ่งที่เหมือนกันก็คืออะไรตัวหนังสือตัว ไม้หันอากาศกับตัวหางตัวสอเสือก็จะเหมือนกันนะครับไม่มีอะไรที่เพี้ยนสำหรับตรงนี้แต่จะเพี้ยนอยู่เฉพาะช่วงของใบหน้าเท่านั้น นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะนำ ข้อเท็จจริงนะครับ สำหรับการปั๊มเหรียญจำนวน มากๆในช่วงนั้นก็จะมีปัญหา เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพราะว่าเห็นไหมครับ จากการนำมาขัด ทำให้ ผมนะครับก็จะไม่เป็นเหมือนที่เหมือน ที่ปั๊มมาใหม่ๆนะครับก็จะมีความแตกต่างกันออกไปบ้างนิดหน่อยแต่ไม่ได้ถือว่าเป็นเหรียญที่เก๊นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งคือเรามาดูที่สภาพของเนื้อเหรียญนะครับ ดูสภาพของ ความเก่าของ สีสันวรรณะของเหรียญกันเป็นหลักนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือโอกาส นำมาฝากเป็นเหรียญสุดท้ายนะ